NerdReview
สวัสดีครับ นี่คือเนิร์ดด้าและนี่คือเนิร์ดรีวิวนะครับรีวิวภาพยนตร์วันนี้ TRON ARES นะครับผมซึ่งก็คือภาคล่าสุดในไตรภาคของ TRON นะครับภาพยนตร์จะเรียกว่าแนวอะไรดีไซไฟเทคโน blah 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 แล้วก็มีความเป็นปรัชญาอยู่ประมาณหนึ่งสำหรับภาพยนตร์เรื่อง TRON นะครับซึ่งตัวต้นฉบับเนี่ยก็คือตั้งแต่ 1982 เลยนะครับคือเรียกได้ว่าเป็นภาพยนตร์ที่อาจจะเรียกว่ามาก่อนกาลก็ใช้คำอย่างนั้นได้เหมือนกันนะก็คือเป็นการที่เล่าเรื่องราวในยุคที่สิ่งที่เรียกว่า AI มันยังไม่เกิดนะฮะแต่มันมีความเป็นไปได้ที่จะเกิดมันแล้วมันก็เลยเกิดแนวคิดแบบนี้ในการเอามาเล่าเป็นเรื่องเป็นราวในทรอนนะครับซึ่งก็เป็นเหมือนกับปัญญาประดิษฐ์ที่มันได้เรียนรู้ตัวเองวิวัฒน์ตัวเองจนกระทั่งถึงจุดหนึ่งที่จะมีความสามารถคลับคล้ายมนุษย์ ซึ่งทรอนก็มีภาคแรก 1982 เนาะซึ่งมันก็พูดตรงๆเลยว่าถ้าเกิดเรากลับไปดูวันนี้มันก็จะรู้สึกว่าเป็นภาพยนตร์ที่เฉยๆงานกราฟิกเป็นระดับ low ของทุกวันนี้เลยอะแต่ถ้าเกิดเราย้อนกลับไปคิดปี 80 นะช่วงนั้นน่ะก็ไม่แน่ถ้าเกิดเราย้อนนั่ง time machine กลับไปนั่งดูเราอาจจะรู้สึกว้าวก็ได้เราอาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยเราไม่เคยเห็นอะไรแบบนี้ในภาพยนตร์มาก่อนก็เป็นไปได้เช่นเดียวกันเนาะพอกลับมาในภาคที่2นะฮะก็คือโอ้ใช้เวลาอีกประมาณเรียกว่าหลายสิบปีเลยแหละนะครับมาในปี 2010 กับ Tron Legacy นะฮะคราวนี้ได้อัปเกรดในแง่ของกราฟิกให้มันสมกับงานในช่วงเวลาปี 2010 จริงๆนะฮะคือเรียกได้ว่ามีความวิวัฒน์ความสวยงาม ซึ่งครั้งนั้นก็จะเป็นเรียกได้ว่าเป็นผลงานภาพยนตร์เรื่องแรกๆของโจเซฟโคซินสกี้เลยนะครับก็ทุกวันนี้เราก็รู้จักกันดีว่าเขาคือผู้กำกับของ Top Gun Maverick แล้วก็ F1 The Movie ล่าสุดนะครับผมผ่านมาอีก 15 ปีนะฮะก็เกิดภาคที่ 3 นะครับซึ่งคราวนี้ก็ได้ผู้กำกับโยควิมลอนนิงนะครับซึ่งเป็นผู้กำกับที่เท่าที่ดูเครดิตนะผมพูดตรงเลยเหมือนผู้กำกับที่คุ้นมือของดิสนีย์นะฮะแล้วก็มักจะได้รับงานในการกำกับหนังภาคต่อของดิสนีย์แหละนะครับไม่ว่าจะเป็น Pirates of the Caribbean นะครับ Maleficent นะฮะแล้วก็ในล่าสุดก็ทรอนอีกนะครับก็เรียกได้ว่าอยากหาคนมากำกับงานภาคต่อก็ใช้มือคนนี้ได้เลยอะไรอย่างนี้นะฮะซึ่งเรื่องราวของ TRON ARES นะครับก็เป็นการบอกเล่าเรื่องราวหลังจากช่วงเวลาที่จบไปใน Legacy ปี 2010 นะครับความจริงมันก็จะมีตัวละครที่เป็นลูกชายของเควินฟินนะครับขึ้นมาเป็นผู้บริหารนะครับแต่ก็ตัวละครนี้หายไปนะครับแล้วก็มีการขึ้นมาของผู้บริหารอีกคนหนึ่งก็คือเป็นอีฟคิมเหมือนมาดูแลกิจการของ Encom นะครับซึ่งก็คือที่เป็นบริษัทของตัวเอกของเรื่องราวตั้งแต่ภาคแรกของทรอนนั่นแหละนะครับอีฟคิมก็ยังอยากจะสานต่อเป็นเหมือนกับ vision ที่Encom คิดถึงเรื่องนี้มาตลอด คือการทำให้ AI นะครับสามารถที่จะถูกสร้างขึ้นมา และสามารถมีชีวิตใช้ชีวิตอยู่ได้ในโลกมนุษย์นะฮะคือจับต้องได้มีเนื้อตัวเป็นๆนะฮะซึ่งอีฟคิมก็ได้ไปเรียกว่าเป็น source code อย่างหนึ่งแหละที่สามารถเข้าถึงรหัสพันธุกรรมในการสร้าง AI ให้มันเป็นอย่างนั้นได้จริง และสามารถอยู่ได้แบบยาวๆเลยนะ คือเรียกได้ว่า immortal อะไรอย่างนี้นะก็คือเป็นอมตะอะไรอย่างนี้แหละนะครับซึ่งสิ่งนี้แหละมาเลยทำให้เกิดการเปิดศึกกับอีกบริษัทหนึ่งนะฮะซึ่งก็เป็นบริษัทความจริงถ้าเกิดใครดูมาตั้งแต่ภาคแรกจะรู้เลยว่าไอ้สองชื่อเนี่ยมันจะห้ำห้ำหันหันกันอยู่ตลอดไม่คือก็คือตัวฟินกับตัวดิลลินเจอร์นะครับซึ่งดิลลินเจอร์ก็เหมือนกับไปแตกออกมาเป็นบริษัท แล้วก็หวังที่จะขโมยไอ้เทคโนโลยีในการที่ทำให้ AI มีชีวิตอยู่ในโลกจริงได้ยาวๆเนี่ยมาเป็นของตน ทีนี้มันก็เลยเกิดเรื่องราวที่พุ่งชนกันระหว่าง 2 บริษัท และโลกจินตนาการที่พุ่งชนกับโลกมนุษย์ มันจะเกิดอะไรขึ้นนี่คือเรื่องราวโดยย่อของ TRON ARES ผมพูดกันตรงๆเลยแล้วกันเนาะนะครับในฐานะของคนที่ถามว่าเราเป็นแฟนทรอนไหมผมเองก็ไม่ใช่ขนาดนั้นนะฮะคือพอเรามาคุยถึง TRON ARES ในปี 2025 เนี่ยสิ่งที่ผมรู้สึกได้เลยคือมันกลับไปมีความรู้สึกเหมือนกับตอนดูทรอนภาคแรกก็คืออะไร มันอาจจะล้าสมัยไปแล้วสำหรับเนื้อเรื่องที่เล่าเรื่องราวแบบนี้ใน TRON ARES นะฮะถ้าเกิดเราจะเล่าจริงๆอ่ะมันอาจจะ spoil เนื้อหาเนาะแต่ถ้าเกิดให้ผมพูดในเชิง concept มันก็คือการตั้งคำถามว่า AI ที่ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อใช้งาน ในทางเลวร้ายอ่ะมันจะสามารถวิวัฒน์และมีความคิดและสามารถที่จะเข้าใจความเป็นไปอะไรต่างๆ และเปลี่ยนข้างที่อยู่ฝั่งร้ายน่ะมาฝั่งเป็นฝั่งดีได้หรือเปล่าอะไรเงี้ยเนี่ยคือแค่ผมเล่าแค่นี้คุณน่าจะรู้สึกเลยแบบสุดท้ายมันก็กลายเป็นเรื่องราวมันก็กลับมาอยู่ในฝั่งดีฝั่งร้ายขาวกับดำอะไรอย่างงี้ ซึ่ง สิ่งที่มันเล่าในเชิงแบบนี้มันไม่ได้มีอะไรแปลกใหม่ และขณะเดียวกันเราพูดตรงๆเลยว่าความที่ TRON ARES เนี่ยมันมาหลังจากหนังอย่าง Mission Impossible Dead Reckoning เนาะแล้วก็ The Final Reckoning ด้วยอะไรเงี้ยซึ่งมันเล่าเรื่อง AI กับการทะลุขีดจำกัดความสามารถในด้านของการจะเป็นเจ้าโลกอะไรอย่างเงี้ยนะฮะอันนั้นผมยังรู้สึกว่ามันสามารถสร้างความตระหนักให้กับคนดูได้ในระดับหนึ่งเหมือนกันกับการที่แบบเฮ้ยเราตั้งคำถามถึงว่าถ้าเกิดสมมติว่าเราให้ AI มันวิวัฒน์ตัวเองไปได้เรื่อยๆไม่มีขีดจำกัดอะไรเงี้ยถ้าเกิดมันพุ่งชนขีดจำกัดนั้นแล้วกลายเป็นว่ามันอยากจะเป็นผู้ที่จัดการเปลี่ยนแปลงโลกเสียเองอะไรอย่างเงี้ยมันจะเกิดอะไรขึ้น แต่กลายเป็นว่าไอ้สิ่งที่ TRON ARES เล่าเนี่ยมันคือมันก็กลับไปสู่อะไรเส้นทางของภาพยนตร์เดิมๆที่แบบว่าแบบเราพยายามที่จะโยนให้ฝั่งใดฝั่งหนึ่งต้องเป็นฝั่งร้ายฝั่งดีอะไรอย่างเงี้ยซึ่งมันแน่นอนว่ากันโดย layer ของภาพยนตร์ทุกวันนี้มันก็ cliché ระดับหนึ่งอยู่แล้วเนาะและนี่มันก็เอา AI เข้าไปอยู่ในวงจรนี้ด้วยอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยกลายเป็นว่ามันไม่ได้สร้างความตระหนักใหม่ๆให้กับคนที่ดูได้อะไรอย่างเงี้ยแต่ขณะเดียวกันผมก็พูดตรงๆเลยว่าผมว่าอีกอย่างหนึ่งที่มันหายไปสำหรับทรอนก็คือเสน่ห์ของความเป็นหนังที่มีการมีสัญญา มีความปรัชญาภาค2ผมยังรู้สึกว่ามันยังพอมีอยู่แต่ถ้าถามว่าโอเคในแง่ของสมดุลน่ะผมว่าตอนนั้นน่ะเขาก็จัดการให้มันเป็นหนังที่ดูเอาบันเทิงเอาสนุกได้ขณะเดียวกันมันก็ยังมีด้านของความเป็นทรอนที่ดั้งเดิมคราวเนี้ยพอมาพูดถึงภาคที่3เนี่ยภาคที่3ผมว่ามันทอนความเป็นทรอนลงไปอีกโอเคถ้าเกิดถึงแม้ว่าเราจะพูดกันตรงๆว่าในฐานะของคนถ้าเกิดเราดูหนังมา3ภาคเราจะรู้สึกเลยว่าภาค3เนี่ยมันก็คือการ เหมือนกำนันคนที่ติดตามทอนมาตลอดเนาะเราก็จะได้เห็นสิ่งนั้นสิ่งนี้อาจจะมาแบบตรงๆบ้างมันอาจจะมาเป็นแบบเหมือนกับ Easter egg อะไรอย่างนี้ให้เราตามเก็บอะไรอย่างนี้ก็โอเคนะในมองในแง่หนึ่งก็คนที่เป็นแฟนก็อาจจะรู้สึกสนุกกับการดูหนังภาคที่3แหละนะครับแต่นั่นแหละพอมาคิดถึงความเป็นตัวเป็นตนน่ะผมว่าภาค3เนี่ยถือว่าน้อยที่สุดเลยด้วยซ้ำแล้วก็กลายเป็นว่าหนังก็เดินหน้าสู่การเป็นหนังสร้างความบันเทิงให้กับคนดูแทบจะเป็นหลักเลยแล้วเอาจริงโดยโครงสร้างของเนื้อเรื่องมันไม่มีอะไรซับซ้อนเลยแล้วก็มันเป็นวนไปเวียนมาวนไปเวียนมาระหว่างการเหยียบ2โลกก็คือโลกดิจิตอลแล้วก็โลกที่เป็นโลกมนุษย์โลกปัจจุบันอะไรอย่างเงี้ยมันก็รู้สึกเหมือนเนื้อเรื่องมันติดอยู่ใน loop อะไรบางอย่างอะพายเรือวนในอ่างอะไรเงี้ยแล้วผมก็รู้สึกว่าแบบถ้าเกิดว่าในเชิง story ผมก็เลยทิ้งไปเลยอะเอาเป็นว่าช่างมันและเรามาดูในแง่ของสิ่งที่มันต้องการจะให้คนดูคือความบันเทิงเนาะอะไม่เถียงว่านี่คือภาคที่เราจะได้เห็นงาน CGI งานกราฟิกที่โอ้โหระเบิดระเบ้อความรู้สึกถึงความแบบโอ้ทอนมันถึงขั้นนี้แล้วเหรออะไรอย่างนี้คือมันเหมาะสมกับการเป็นหนังที่ฉายในปี 2025 อันนี้ผมไม่เถียงเลยคืองานภาพดีจริงๆงานภาพสวยค่อนข้างจะดึงดูดสายตาคนดูได้ถ้าเกิดเราว่าด้วยความรู้สึกอย่างนั้นเนาะนะครับรวมถึงการผสมผสานด้วยงานดนตรีของ Nine Inch Nails นะครับเป็นอะไรที่ดีดไม่ดีดแน่นอนมันสร้างความดีดกับเราได้แต่ผมก็แอบยังคิดอยู่เหมือนกันว่าเมื่อเทียบกันกับตอนที่ Daft Punk ทำภาค2ผมยังคิดถึงงานของ Daft Punk มากกว่าอันนี้อาจจะเป็นด้วยความที่ส่วนตัวก็คิดถึง Daft Punk ที่หายไปด้วยแหละอะไรอย่างนี้นะครับแต่ Daft Punk มันยังมีอะไรบางอย่างของดนตรีที่มันติดอยู่ในจิตใจเราได้มากกว่างานของNine Inch Nails ที่มันอาจจะได้แค่อรรถรสของภาพยนตร์ในช่วงเวลานั้นแต่พอเราจบจากภาพยนตร์มาเราก็รู้สึกว่า beat ของมันมันยังไม่ได้ติดอยู่ในหูเราขนาดนั้นอะคือโอเคเราว่ากันด้วยภาพและเสียงอะไรต่างๆโอเคแล้วเกิดเราว่ากันการดูภาพยนตร์ cinematic โอเคมันก็สนุกของมันแหละนะครับแต่มันก็เป็นความสนุกที่อย่างที่ผมบอกมันเต็มไปด้วยปัญหาในความรู้สึกเนาะและขณะเดียวกันการแสดงของ2ตัวละครนำไม่ว่าจะเป็นจาเร็ดเลโตหรือว่าเกตาลีก็เป็นอะไรที่จะเรียกว่าน่าผิดหวังทั้งคู่มันก็ใช่อย่างจาเร็ดเลโตเอาจริงเหมือนเรากลับมาดูเขาเล่นบทฮีโร่ในอารมณ์มอร์เบียสอีกครั้งหนึ่งอะคือพูดง่ายๆว่าแทบจะมีความคล้ายคลึงกันกับตัวบทบาทมอร์เบียสเลยอะตัวละครที่ทุกคนจะมีภาพว่าจะต้องเป็นฝ่ายร้ายอะไรอย่างนี้แต่สุดท้ายตัวเอง turn มาเป็นฝั่งคนดีมาเป็นฝั่ง anti-hero อะไรอย่างเงี้ยนึกออกไหมมันเลยมีความคาบเกี่ยวกันมันเลยมีความคล้ายคลึงกันแต่โอเคในแง่ของความเท่ผมก็ต้องยอมรับตรงๆว่าการเห็นจาเร็ดเลโตอยู่ใน TRON แล้วด้วยการใส่ชุดสูทแบบนั้นอะมันก็ต้องยอมรับว่ามันเท่มัน cool กว่าตอนที่เราเห็นเขาเป็นมอร์เบียสอะนึกออกปะก็อันนี้ก็อาจจะเป็นสิ่งที่เรียกว่าเป็นในเชิงภาพลักษณ์เนาะที่มันอาจจะทำให้แบบโอเคมันทำให้เราอยากติดตามตัวละครถึงแม้ว่าตัวละครมัน pattern มันแห้งมากมันโลนมากนะแต่ก็นั่นแหละมันได้ในเชิงภาพลักษณ์ไงส่วนเกตาลีอันนี้ผมพูดตรงๆเลยว่านี่เป็น miscast miscast คืออะไรคือการ cast คนมาเล่นที่ผมรู้สึกว่ามันผิดคนมันผิดฝาผิดตัวไปหน่อยซึ่งโอเคผมถามว่าผมดีใจกับเกตาลีไหมที่เขา success กลายมาเป็นนักแสดงที่ได้อยู่ในหนังระดับบล็อกบัสเตอร์อะไรอย่างเงี้ยผมก็ดีใจนะเพราะว่ามันไม่ใช่อะไรง่ายๆเหมือนกันที่นักแสดงที่มีสัญชาติเกาหลีสามารถที่จะขึ้นมาสู่การเป็นตัวละครนำในภาพยนตร์สักเรื่องหนึ่งได้อะไรอย่างเงี้ยมันเป็นเรื่องที่น่าดีใจเนาะแต่ผมก็ยังรู้สึกว่าภาพลักษณ์ตัวละครกับบทที่ต้องเป็น CEO เนี่ยผมว่ามันไม่เข้าอ่ะและออร่ามันไม่เปล่งด้วยผมว่ามันอาจจะเป็นแง่ของเชิงบทด้วยในเชิงของการส่งด้วยอะไรต่อมีอะไรองค์ประกอบของภาพยนตร์น่ะซึ่งมันน้อยมากๆที่จะทำให้ตัวละครอีฟคิมฉายแสงในความเป็นผู้นำอ่ะนั่นแหละมันเลยเป็นอะไรที่ค่อนข้างเสียดายถึงแม้ว่าเกตาลีเอาตัวรอดมาได้ด้วย character ที่มันดู lovely ของนางอ่ะในการทำให้ตัวละครนี้มันเป็นเหมือนกับตัวช่วยเบรกมันมีจังหวะ relax เกิดขึ้นในเรื่องราวของ Tron Ares อะไรอย่างนี้นะครับอ่ะมันก็อาจจะเป็นมุมที่ใช้นางตรงนั้นได้แหละแต่ไม่ใช่สิ่งที่ตอบโจทย์ภาพยนตร์อยู่ดีนะครับฉะนั้นแล้วเรามาพูดถึงจุดนี้ผมพูดตรงๆเลยว่า Tron Ares เนี่ยเป็นอะไรที่ขนาดที่เราไม่ใช่แฟนทรอนเนาะเราก็ยังรู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่น่าผิดหวังอย่างที่บอกถ้าเกิดคุณสร้างภาพยนตร์ในยุคปี 2025 โอเคงานภาพงานเสียงเราไม่เถียงว่าคุณทำถึงแต่สิ่งที่คุณให้เรามาในแง่ของ story ในแง่ของ character ในแง่ขององค์ประกอบของความเป็นทรอนอะไรอย่างเงี้ยผมว่าอันเนี้ยมันถูกลดทอนลงไปจนก็แค่รู้สึกว่าดูภาพยนตร์เรื่องนี้จบแล้วก็จบกันน่ะโอเคมันไม่ใช่หนังที่ย่ำแย่หรอกแต่ก็คาดหวังว่ามันควรจะมีอะไรที่ทำได้มากกว่านี้ทั้งที่ขอบเขตของทรอนมันมีอะไรที่เราน่าสำรวจได้อีกมากมายเลยแหละนะครับสิ่งนี้เป็นสิ่งน่าเสียดายสำหรับ Tron Ares นะครับและผมให้ภาพยนตร์เรื่อง Tron Ares ที่ 6.5 เต็ม 10 นะครับ เป็นอะไรที่ไปดูได้นะครับ คนที่เป็นแฟนทอนก็จะได้ไปตามเก็บกลิ่นอายของอดีตด้วย แล้วก็ได้ไปดูในแง่ของ Easter egg อะไรบางอย่างที่ถ้าเกิดใครที่ตามมาจริงๆนะ ก็จะ get แม้กระทั่งช่วงท้ายสุดอะที่เป็น mid credit อะที่มันจะมีฉากแถมขึ้นมา ก็จะรู้สึกว่า อ๋อ อะไรอย่างนี้กันไปนะครับ นี่คือสิ่งที่ผมบอกได้ในตอนนี้กับ Tron Ares นะครับ และนี่คือทั้งหมดของ Nerd Review Tron Ares วันนี้ลากันไปก่อน เจอกันใหม่โอกาสหน้า สวัสดีครับ